สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้มาทำวิดีโอตรงกับวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 วันศุกร์นะครับวันนี้ กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตาม กดหัวใจกดกระดิ่งไว้นะครับส่วนเส้นทางการติดต่อของผม ขอขึ้นหน้าไลฟ์ทุกครั้งนะครับ สนใจติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นี้ แล้วก็ ID Line นี่สามารถเพิ่มเพื่อนได้หมดนะครับทั้งเบอร์โทรและ ID รับประกันแท้ 100% นะครับวัตถุมงคลของเรามีไลฟ์สดทุกวันเสาร์และอาทิตย์ช่วง เวลาประมาณเที่ยงวันต่อไปนี้นะครับเที่ยงวัน ให้กดกระดิ่งไว้แล้วก็เข้ามารับชมกันเผื่อท่านไหนที่อยากรับชมสด แต่วิดีโอเราก็ลงไว้เรื่อยๆนะครับวิดีโอเราลงไว้เรื่อยอย่างวันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลของทาง พระอาจารย์โขงปิยธรรมโมเป็นงานไหว้ครูนะครับไหว้ครูปี68ล่าสุดเพิ่งออกมาทำพิธีเสร็จ นะฮะทำพิธีเสร็จ เป็นเหรียญยืนนะครับเป็นเหรียญหล่อ เป็นงานหล่อนะให้สมาชิกได้รับชม มีมาแบ่งให้กับสมาชิกในช่องที่สนใจ เพียง5เหรียญเท่านั้นนะฮะ5เหรียญ นี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่ เป็นเหรียญหล่อ สวยๆเลย พระอาจารย์โขงปิยธรรมโม ครับ อยู่อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ สายเดียวกับหลวงพ่อไฉนอุปถัมภ์นะครับนี่ครับพระอาจารย์โขงเป็นงานหล่อ หลายเหรียญเลยนะครับมีประสบการณ์ดีมากไม่ว่าจะเป็นเหรียญนั่งช้างที่ผ่านมา เหรียญสอหลวงเลยนะครับแล้วก็มาเหรียญล่าสุด อันนี้จะเป็นงานหล่อนะครับ สวยๆลงอักขระเลขยันต์ไว้เต็มด้านหลัง มีกล่องเดิมพร้อมนะครับมาเปิดให้กับผู้ที่สนใจจะบูชา ของหลวงพ่อชันของหลวงพ่อของพระอาจารย์โขงก็ให้รีบทักเข้ามามี5รายการนะครับ ผมเปิดอยู่ในรายการ650 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ650ท่านไหนสนใจรีบทักมานะครับ มีดัมเบอร์ อยู่ด้านหน้าทุก นะครับ มีนัมเบอร์ ก็จะคละแบบเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ถือว่าสวย เป็นงานหล่อก็แล้วแต่ มวลสารวิ่งในคาบเขม่า591 นะครับ สวยๆนะครับมีอยู่5นะครับท่านไหนสนใจก็ให้รีบทักเข้ามา เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกท่านส่วนของหลวงพ่อเราก็มีครบทุกรายการนะครับ อันนี้ซาติน ซาตินมีผู้สนใจเป็นสอตัวคูเนื้อซาตินนะครับ หลายเหรียญหมดไป อันนี้มีเพิ่งเข้ามานะครับเป็นเนื้อซาติน เหรียญนี้เป็นเหรียญยกพานครูคืองานไหว้ครูประจำปี 2567 ปีที่แล้ว เนี่ยครับสอตัวครูเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ได้รับความสนใจและได้รับ ความนิยม ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสอตัวครูสมิงคลองเมืองหรือแม้กระทั่งพวกเสื้อเกาะบ้านฝางนะครับห้าพยัคฆ์ป่าแตกนี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับสอตัวครูนี่น่าเก็บไว้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อซาตินนะครับ ได้รับจากงานไหว้ครูนะครับเขาไม่ได้เปิดจองให้ทางวัดเปิดจองนะครับ ให้เฉพาะผู้ที่ไปร่วมงาน ไหว้ครูเท่านั้น จำนวนการสร้างเพียง 1,500 เหรียญเป็นเนื้อซาตินนะครับทุกท่าน เนื้อซาติน ก็มีทั้งเนื้อซาตินเนื้อปอกลูกปืน อันนี้เนื้อปอกลูกปืนลงยาดำ รับประกันแท้ 100% นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทางหลายๆจังหวัดนะครับมาบูชาเดี๋ยวเราจัดส่งและเลี่ยมให้ ส่วนเนื้อขันลงหินเหลืออีกเพียงเหรียญเดียวนะครับ เหลือเหรียญเดียวเท่านั้นขันลงหินเหรียญนี้ นี่คือสมิงคลองเมืองสวยๆนะครับ นี่เต็มฟอร์มมาก เป็นเหรียญหล่อชุดทองคำนะครับเป็นชุดทองคำหลวงพ่อไฉน ทุกรายการนี่คือเรารับประกันแท้นะครับรับประกันแท้ 100% เราอยู่ในช่องนี้มานานในออนไลน์นะครับ นี่คือโค้ด นะครับ number นี่ number ครับ run number ทุกเหรียญสอตัวคู สอล่ามโซ่ ตัวคูตัวเด่น นะครับนี่จะเป็นขันลงหิน หมดนะ สมิงคลองเมืองนี่หมดเหลืออยู่น่าจะเหรียญเดียวแล้วด้วยเพราะว่า มีผู้สนใจเยอะ มาก อันหนึ่งจะเป็น เนื้อ อันนี้แบบที่ว่าพี่เขาให้ไปเลี่ยมนะครับให้ไปเลี่ยมให้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ อันนี้จะเป็นลูกสะกด ลูกสะกดเนื้อน้ำพี ลูกสะกดช่วงนี้มีอะไรเนาะ หลายๆที่ก็ขายกันดีนะครับอันนี้เลข18ด้วยนะครับ เลข number 18สำหรับลูกสะกดสอป่าแตก ลูกสะกดสอปากแตก ย่อมา ออกปี 2566 ไม่ได้สร้างบ่อยๆแล้วแต่ละรุ่นนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกของทางหลวงพ่อนะครับให้ เก็บและบูชาไว้ รายการที่มีก็จะมีอย่างห้าพยัคฆ์เสื้อเกาะบ้านฝางเสื้อเกาะบ้านฝางเป็นเนื้อเงิน งานเลนสวยๆเนื้อเงินนะครับท่านไหนที่ อยากครอบครองหรือมีไว้เนื้อเงินสวยๆเลย งานหล่อ ครับมียันเถาะล้อมรอบ อย่างนี้นัมเบอร์199นะครับนี่199เดี๋ยวจะส่งให้สำหรับสมาชิกและขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ฝากติดตามให้ด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้มาทำวิดีโอพอสังเขปแค่นี้นะครับ ให้รีบทักมาของพระอาจารย์โขงท่านไหนที่สนใจ หรือรายการอื่นที่ดูแล้วนะครับให้รีบทักเข้ามาได้เลยเอาลูกสะกดเนื้อทองแดงมีนะครับ 1,250 บาท1ลูก ท้ายสุดและสุดท้าย นี่ครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับทำไลฟ์เรียบร้อยขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ